เอ้ยปาไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหบนหลังคาเต็มเลยเอ้ย
What? What the fuck?
เราอยู่เราอยู่ว่าตาย
ล้มหนึ่ง
ชิบหายจอดแล้วตอนนี้ผมยิงจำจำอยู่โอ้ย
Help!
โอ้โห
ตรงนี้
ด้วย
Please recall me.
คุณโจร
โอ้โหยันตี้เลย
อ้าวชนะด้วยอ้าวชนะเฉย
Awesome.
Nice.
แป๊บแป๊บกูจำกูจำใจเย็นกูจ
วัดได้
ำเรียบร้อย
เฮ้ยคุณโจรทำเฮ้ยคุณโจรไม่ธรรมดา
ตี
เรียบร้อย
นี่โดน
ชนะเฉยไอ้เหี้ยหรือว่าแหลกกูช่วยได้ <laughs> ความแหลกช่วยไอ้โกง
คุณโจรแม่งว้าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แม่งว้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่งยิงไม่โดนโคตรเหี้ยเลยเป็นผมผมร้องโปแล้ว
เหี้ยพลิกเฉยเลย
ว้าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
วับยิงวับยิง
เหี้ยหัวคิวกูแม่งโค
โอ้เขาเรียกว่าพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
Recall me.